เมื่อวานนี้ค่ะโอ้โหดาราหลายคนเนี่ยนะคะเห็นอัพรูปกันใหญ่เลยแต่งตัวสวยมากนะคะไปร่วมงานใหญ่งานนี้ค่ะกับงานรางวัลนาฏราชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะประกาศผลออกมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศแห่งวงการโทรทัศน์วิทยุนะคะแล้วก็มีละครนะคะที่เขาบอกว่าคว้าไปอีกแล้วแล้วก็คว้าไปตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็ยังคว้ารางวัลใหญ่กลับบ้านไปเพียบเลยนั่นก็คือละครเรื่องสามีตีตราค่ะ
โอ้โห เรียกว่าเป็นงานทรงเกียรตินะฮะ ใครที่อยู่ในวงการโทรทัศน์และก็วิทยุเนี่ยนะครับ ก็มีการจัดงานขึ้นนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หก นะฮะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็จะผลงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ มาประกาศในปีนี้เนาะนะฮะ
รางวัลเพลงละครยอดเยี่ยมนะคะได้แก่เพลงฉันก็รักของฉันขับร้องโดยนิวจิ๋วนะคะจากละครเรื่องสามีตีตราค่ะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
มาแล้วนะฮะมาแล้วนะสามีตีตรานะครับ รางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยม สามีตีตราอีกแล้วครับโดยคุณ
อือหือ
วันวิภานะฮะสามงามแจ่มนะครับแม่ออกอากาศทางช่องสามครับ
กวาดไปสองแล้วใช่ไหมยังไม่พอรางวัลที่สามเอาไปอีกค่ะรางวัลทีมนักแสดงยอดเยี่ยมนะคะจากสามีตีตราค่ะบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดทางช่องสามเช่นเดียวกันนะคะ
สองแล้วจ้ะ โอ้โห ผมมีรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับได้แก่คุณวรวุฒินะครับนิยมทรัพย์จากมาลีเริงระบำนะครับออกอากาศทางช่องสามเช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นไปตามความคาดหมายนะคะรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่คุณจุ๋ยรัตยานินคูหาจากละครเรื่องสามีตีตราทางช่องสามนะคะ
ณเดชน์กิ๊ดการ์ดกันนะฮะสำหรับแฟนคลับนะครับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่คุณณเดชน์คุกิมิยะจากละครรอยรักหักเหลี่ยมตะวันรอยฝันตะวันเดือดนะครับทางช่องสามครับ
ใช่แล้วค่ะรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมนะคะเป็นของคุณแอนทองประสมค่ะจากละครเรื่องอย่าลืมฉันนะคะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
ผู้กำกับยอดเยี่ยมแกกำกับได้ไม่มีงงแน่นอนครับเพราะ
ค่ะ
ชื่อคุณอำไพพรจิตไม่งงนะครับจากละครสามีตีตาช่องสามครับ
อืม โอ้โหนี่เท่ากับว่าสามีตีตรานี่กวาดไปประมาณห้ารางวัลเลยนะ <laughs> เยอะมากค่ะและสุดท้ายเป็นรางวัลละครยอดเยี่ยมนะคะก็จากสามีตีตราอีกแล้วหกรางวัลเลยนะคะบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดค่ะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
เพลงประกอบเขาร้องยังไงนะ
ฮะ
ฉันก็รักของฉัน
เข้าใจบ้างไหม ทำเสียงแหลมด้วย <laughs> อ๋อเหรอ
ฉัน เหรอต้องเสียงสูงอะไรยากเลยนี่คุณเห็นคุณจุ๋ยไหม
เออ ทำไมอ่ะ
ถึงแม้แกจะรับรางวัลมาหลายต่อหลายเวทีจะรับบ่อยเวทีนี้เคยรับแล้วแต่ผมดูแต่แกก็รู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้รับ
ค่ะ โอ้โหจะไม่ภูมิใจได้ไงทุกครั้งที่ขึ้นไปรับรางวัลคือตั้งแต่ปีที่แล้วคาบเกี่ยวมาถึงปีนี้เนี่ยสามีตีตรานี่กวาดเรียบเลยในบทบาทของสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งนี่กวาดเอาจริงถ้าอย่าหาว่างั้นงี้เลยนะกวาดเยอะกว่าบทที่เล่นเชือดเฉือนกับคุณพลอยเชอร์มานอีกอะนึกออกปะล่ะ
อ่า ครับ อืม เออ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 
เออถ้าดิฉันเหมือนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียมนะถ้าดิฉันเป็นคุณพลอยเบาๆก็จะรู้สึกว่าหืม
ขอฉันบ้างดิ
ฮะอืมอืม
<laughs> ขอฉันบ้างป่ะสักสักตัวหนึ่งนะครับ
คืออะไร อืม
จากบทบาทของสายน้ำผึ้งจากสามีตีตราค่ะก็เป็นรางวัลของนักแสดงหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ดีใจมากๆค่ะแล้ววันนี้ก็ได้รับรางวัลร่วมกับพี่แอลกับพี่แอนด้วยนะคะซึ่งเป็นสองคนที่อยู่เบื้องหลังในการประสบความสำเร็จในในบทบาทนี้เลยอะค่ะที่เรามาเนี่ยเราไม่มีความมั่นใจเลยค่ะเพราะว่านักแสดงที่เข้า ชิงรางวัลนี้ค่อนข้างเก่งเลยแหละแล้วก็เป็นเหมือนแบบไอดอลของจุ๋ยด้วยอะค่ะซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเออรางวัลนี้เราไม่ได้คาดหวังอะไรก็แต่ว่าเราให้เกียรติงานเพราะว่าเราได้รับเข้าชิงเราก็เลยอยากที่จะมาร่วมงานรวมถึงแบบพี่แอนกับพี่แอลก็มาด้วยปกติคือตั้งใจทำงานอยู่แล้วค่ะก็จะตั้งใจทำงานต่อไปแต่ว่าในเรื่องของรางวัลเนี่ยก็คงต้องเป็นอะไรที่เราจะต้องเหมือนรับผิดชอบต่อรางวัลที่เราได้รับก็คืออยากจะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้รางวัลนี้เพราะว่าก็เป็นรางวัลที่เอ่อเป็นรางวัลที่เราดีใจเนื่องจากว่าคนที่โหวตเนี่ยจะเป็นคนในวงการบันเทิงเพราะว่าคนในวงการบันเทิงจะรู้ว่าเราทำงานยากยากเหนื่อยแค่ไหนนะคะแล้วเราก็พยายามอย่างเต็มที่ในในการทำงานในแต่ละบทบาทก็ดีใจมากๆเลยวันนี้ทำให้เราการันตีว่าเราไม่ได้ยึดติดที่บทบาทของการเป็นตัวเอกหรือตัวดีหรือเชื่อว่าการเป็นนักแสดงนำใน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 แต่ละบทบาทไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวร้ายหรือตัวดีถ้าเรามีความเชื่อในการที่เราจะทำได้ค่ะก็สามารถที่จะ ได้สิ่งดีๆแบบนี้ตอบแทนมา